เลี้ยงชันโรงบ้านทุ่งหวังครับ ตั้งอยู่เตียตอนนี้ตั้งที่ บ้านหมู่7บ้านทรายขาวครับ
บ้านทรายขาวนะครับ ถึงกันนี่ขั้นตอนของการเลี้ยงเนี่ยการเลี้ยงเนี่ย
ขั้นตอนของการเลี้ยงก็คือเนี่ยครับมันมีไอตัวนี้คืออยู่ ชันโรงนี้คืออยู่ในธรรมชาติก่อนนะครับนะ
อืม
ตอนนี้คือเขาจะอยู่ในโพรงใหม่มั่งต่างฟ้าบานมั่งคืออยู่ต่างที่นะ
อืม
ที่เขาอยู่ได้คือเขาจะอยู่ต่างที่ในตู้เย็นหลายเขาจะอยู่ นี่ถ้ามีกลองเลยหรือเราไปจับมาจับใส่ลังได้กลองเราจะจัดการมันหายครับ
อืม อ๋อ
ทำลังสองชั้นก็ได้ครับให้มันต่างๆนี่ใจ
ครับ อ๋อนี่คืออย่าง
ประมาณโล1,200กันนะครับ
นี่
ที่ท่านเพิ่งผมเตะเลยครับนี่ จะไม่บีบที่คือไม่
มาจากลัง
ครับครับ ตัดจากลังเลยครับ
นี่คือน้ำผึ้ง จากลังเลยนะครับน้ำผึ้งแบบนี้เลย
ครับ ไม่ได้บีบที่อันนี้เขาเด็ดเอาคือเอาเนี่ยคือมันจะไม่มีฟองอากาศเลยก็เด็ดกันเองครับพยายามให้เขาเด็ดเองเราอย่าบีบครับ
นี่คือน้ำผึ้งสด
แล้วเราตรงกายตรงตลาดเนี่ยครับหรือไม่ป้านมือกันไม่ป้านการบีบเขาจะนำพึงจะไม่มีโป้เลยใช้คลิปเลยครับ
ๆให้คลิป
เดี๋ยวนั้นเราไปบีบวันไหนคือเนี่ยเป็นฟองอากาศเลยครับ
ฟองอากาศก็ไปแตกนะ
ครับ เราก็บีบกันก็ตายแล้วไปเดินเองกินเองคือมันมีฟองอากาศไว้ใจเองครับ
มันก็ค่อยยดลงมาเรื่อยๆนะ
ครับให้มันยดลงมาเนี่ยครับ
ยดลงมาก็ไม่หยุดเป็นไปขวดไปเนี่ยนะต่อไปนี่คือ
ครับ ครับครับ เขาจะมีไม่ฟองอากาศ น้านี่ก็จอบเมียนะครับ ปากใต้ก็เรียกเมียคืออุ้งปากใต้ครับ มันยังตกปากที่เดียวเลยครับ การทางงานเลย โอ้ 2004คืออย่างใจขวดนุ่งกันอยู่ด้วยแปลว่ามันไม่ปานที่ปล่อยกันนู้ที่
ยังไม่เรียบร้อย
ครับยังไม่เรียบร้อยที่
นี่คือตัวนะครับที่ตัวนี่คือ
ครับตัวครับไอ้ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นกล้องปลอมเลี้ยงครับ
ไอ้ตัวนี้คือน้ำผึ้งครับ
ครับนี่ตัวนี้คือน้ำผึ้ง
เขาเพิ่งลืมครับเพิ่งลืมไอ้นี่คือไก่แก่สีขาวนี่ครับ นี่ไก่อ่อน
นี่คือถ้าว่าเรายกลังนี้ไปเนี่ย
ยกร่างไปยกร่างไปไหวแบบเปิดคว้านี่ก็เลี้ยงได้เลย
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ เก๊กก็แกมีเกสรดอกไม้
อ๋อคือนี่ปลอมนี่ปลอมแบบ
พร้อมเลี้ยงครับนี่คือลังพร้อม
ครับพร้อมเลี้ยงครับ
นี่ปลอมเรียงอันนี้คืออ๋อนี่คือราคา
เลี้ยงครับลังพร้อมเลี้ยงครับมีราคาครับ
ครับ
ตามนี้เลย 800
800 ถึง 1,000ครับ
อ๋อถึง 1,000 บาทนี่คือได้เซตนี้ไปเลยนะ
ครับ ครับครับ
ครับผม
เซตนี้ไปเลยถึงกันนี่ ลังเปล่ามันเพื่อนลังเปล่านี่
เนี่ยครับลังเปล่าครับ
นั่น หลังเรานี่
เนี่ยลังเปล่าครับ
อ๋อนี่ลังเปล่า 250 บาท
ครับ ครับ
200กี่จันเนาะ
ครับอีจันเขาเนี่ย
แต่ที่เส้นตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อกี่จันในนี้คือให้ไปจะไม่จะถือลังจะถือ
ครับให้ครับ
คือติดไป
ลังก็ให้ไปเลย
ครับ
เลยครับ
ถึงในกรณีที่ว่าเรามีลังไปแล้วเนี่ย
ครับตัวนี้ไม่ลังเลย
ตั้มเปลือตัวก้าวได้
ครับเราต้องไปลื้อเดี๋ยวว่าในธรรมชาติเดี๋ยวก็อยู่ตรงฟ้าบานเลยในตู้เย็นในลังกรองดาดกรองร่องเต่าอะไรก็เขาอยู่เป็นครับ
ถึงอันนี้เรานำตัวมา
ครับเนี่ย ไอเอาไอ้ตัวเนี้ยครับ ไข่อ่อนนี่ครับไข่อ่อน ที่ไข่แก่ครับไข่แก่สีขาวนี่ครับนะไข่ขาว ตัดกับมีดเลยครับ
อืม
ตัดกับมีดซึ่งไปใช้ในรังนัวครับถึงพร้อมด้วยเกสร
อ๋อ
เกสรมันเรื่องไงมันจะไม่มีรังนี้ไม่มีเกสรที่ครับ
ถึงกันนี้เรา จำเป็นต้องมีนางพญามันไหม
ไม่จำเป็นกับนั่งพระเจ้าเราจะไหวร่างเดิมกับ
อ๋อการย้ายก็เรียกการย้ายใช่ไหมการย้ายลัง
การใหญ่กับใหญ่คือแยกร่างไอ้บอยกับถ้าบัดนี้ร่างนี้ถ้าบัดแยกได้เป็นร่องร่างกับเอาจะบอกวงนี้เอาจากวงนี้ไปใช้ร่างนูได้ร่องกรองเลยแต่ต้องไปสื่อใครนั่งพญามากครับ
แยกลังแยกลัง อ๋อ หวังนะกลุ่มเลี้ยงผึ้งทุ่งหวัง
กลุ่มเลี้ยงชันโรง
เลี้ยงจันนรงค์
ตำบลทุ่งหวัง
นี่ผมแยกได้เลยครับพอย่างไข่อ่อนพี่
ไม่ ไม่มีน้ำผึ้งมาเลยเหรอคะอ๋อนู่นน้ำผึ้ง
นี่ครับนี่
ร่างนูใหม่ใช้นั่งพญา
นั่งนี้ไม่อยาก อายา
เรื่อง
เขาเยอะจังนะครับ
นั่น
มันไอ้สีขาวๆใครมันเป็นอะไรนะ
มีไม่มีใครนั่งพญาอ่อนเลยครับรังงานตีเนี้ยจะเผื่อนะครับผมไม่ได้อยากครับงานตีขาวนั่น
แต่สีดำๆก้อนๆ
ส่วน
ตีขาวครับใครนั่งพญาครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
อย่าคำโต๊ะอย่าคำโต๊ะ
ใช่นางพญาไอ้นี่ปลอมจำนายเปลี่ยนใช่ไหมนี่
ของนั้นครับ
ครับผมครับ
ไม่ถึง
นี่คือ พร้อม
น้ำผึ้งก็มีแล้วไป
จับน้ำผึ้งพร้อมแยกย้ายกับ
น้ำผึ้งนี่มาแล้วนี่ครับ
ตั้งราคาปันร้องครับ
อืม นี่ไป
เนี่ย
ที่ตอนนี้ตีอ๋ออันนี้ก็เหมือนกันนะ
เนี่ยครับน้ำผึ้ง ครับ
ครับ
นี่น้ำผึ้งอยู่ตรงกลางนี้
เนี่ยน้ำผึ้งลืม
ถึงเวลาเรานำพึ่งเอาเปลือครับ
คือเปิดปฏิกนี้ขึ้นกับ
เปิดปฏิขึ้นเอามีดตัดออกมา
หรือก็ ตั้งสัก
ไอ้แม่มันบินออกมันบินออก
10 นาทีกับ 15นาทีก็จะบินขึ้นอยู่บนนั้นเลยครับมันทำการนาย
ไม่ถึงเราต้องเปิด
เนี่ย
ไอ้นี่ออก
เปิดปฏิกนี่ครับเปิดปฏิกก็ครับ
ล็อกไอ้นี่ออกเลย
ถึงกันนี่
ครับ
ถึงไปจะเอาดูดน้ำผึ้งกันทำเปิดดูด
ใจมีตัดเลยครับตัวนี้มันเป็นแนวลงเหล็กไม่ต้องดูดครับ
อ๋อถึงไอ้นี่น้ำผึ้งมันอยู่ตรงไหนนี่
เนี่ย
ใช่ครับ
ในวงกลมดำๆนี่ครับ
เราจ่อเหรอ
ตัวน้ำผึ้งก็ครับตัวน้ำผึ้งครับ
ถึงเราเลืออกมาเลยเหรอเลือ
ครับ
ครับใช่มีตัดเลยครับ
ออกมา
เอามีแท
ตัดออกมาถึงก็
ครับใช่
ะถึงหยอกขึ้นมาตั้ง
ใช่
มาบีบเอาเหมือน
มีดบางๆไม่บีบครับ
ครับ
คือถ้าว่าบีบเมื่อใดจะมีฟองอากาศขึ้นครับ คือไอ้ตุ้ง คือไอ้ก็ย่อยลงเองครับถึงมีปากรองล่างๆครับอะไรคือน้ำผึ้งบริสุทธิ์เลย ถ้าบีบบันไดก็คือเขาจะ
แต่ว่าเรา ยกดำๆนั้นออกมา
หยกขึ้นมาทั้งหมดทั้งจุดเลย
ถึง เอาตัวมันออกไปก่อน
กับการปัดเมมันออกตัวนี้ก็เกาะอยู่อ่อนอยู่มันดินนะเนี่ยกับไก่นั่งพญากับ
แม่มันออก ใกล้นางพญาก็
ไก่ไงกับไก่นั่งพญา นี่สองไก่ติดกันนี่ไก่หนึ่งนี่ไก่หนึ่งนี่ไก่คือไก่ธรรมดาตีเหล็กตีกลางกับเวลาตัดคือมันจะติดมากครับ
อ๋อ
ของปัตตาลุงไก่หนึ่ง300ครับ
นี่คือนางพญายุ
นี่ผมถือของกอย่อ150
นี่รังนี้เพิ่งเริ่มนะ
ครับเพิ่งดื่มเหมือนกันนั้น
เพิ่งเริ่มรังนี้เพิ่งเริ่ม
พร้อมเลี้ยงพร้อมเลี้ยง
รอมเลี้ยง
ไม่พร้อมกันย้ายที่
ซึ่งรังนี้มี ทำที่นี่เลยนะ
ครับ
ทำกันที่นี่ถึง
ยังหลายหลายบานทำอยู่กับ
อ๋อเขาทำอยู่
ติดต่อได้กับลั่งต่อกับ
อ๋อครับนี่ผลิตภัณฑ์ที่เรา
อันนี้
ลอม
เป็นพึ่งโพรงไส้กับ
ครับแต่ในกลุ่มนี่คือ ตอนนี้เรา หนึ่งเราจำได้ลัง
ครับ
สองก็คือถ้ามาเป็นวิทยากรแนะนำได้
ได้กับได้กับไปจับ
นะ แนะนำได้
ได้ลั่งไปเลยไปสามารถแยกขยายได้กับ
แล้วก็อยู่ที่ได้ก็
บ้านไร่กาวกับหมู่ 7 ตำบลทุ่งหวังกับ
ใช่ครับ โอเคครับ